พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรปัทมปาณี ประติมากรรมที่แม้ชำรุดแต่งามที่สุดในสยาม
เออ ก็มีก็มีอยู่นั่นแล้ว มีก็อยู่ในกล่อง
ภาพ ซ้าย พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรปัทมปาณี พบที่อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานี ขวา พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรสี่กรพบที่เคอร์กิเออร์ทางตะวันออกของอินเดียซึ่งมีการสันนิษฐานว่าพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรปัทมปาณีที่พบที่ไชยา หากอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ก็น่าจะมีลักษณะใกล้เคียงกัน พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรปัทมปาณี ประติมากรรมที่แม้ชำรุดแต่งามที่สุดในสยาม พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรปัทมปาณี รูปปั้นหล่อสำริดที่แม้ชำรุด แต่ได้ชื่อว่างามที่สุดในสยามพบที่อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานี ปัจจุบันตั้งแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ พระนครในกรุงเทพมหานคร ส่วนชำรุดของรูปปั้นหล่อสำริด พระโพธิสัตว์หักหายไปมากกว่าส่วนที่เหลืออยู่ แต่ส่วนที่เหลืออยู่คืออวโลกิเตศวรครึ่งองค์ตรงนาภี สะดือ พระกรหักหายไปทั้งสองข้าง เครื่องประดับศีรษะส่วนบนหายไปหมดเหลือแต่กระบังที่นลาด หน้าผาก เล็กน้อย แต่แล้วส่วนที่เหลืออยู่ของพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรปัทมปาณี กลับเป็นส่วนงามที่สุด จนไม่แน่ใจว่าถ้าครบสมบูรณ์ทั้งองค์แล้วจะแลเห็นงาม คลาสสิก อย่างนี้หรือไม่ พระโพธิสัตว์องค์นี้คงปั้นและหล่อขึ้นในดินแดนแถบนี้เอง อาจเป็นที่เมืองไชยาหรือแห่งใดแห่งหนึ่งในภูมิภาคอุษาคเนย์ตั้งแต่เขตสยามประเทศลงไปถึงเกาะชวาของอินโดนีเซีย เพราะเป็นบริเวณที่เกี่ยวข้องกับรัฐสำคัญที่รู้จักกันทั่วไปในชื่อศรีวิชัย ที่นับถือพระพุทธศาสนาแบบมหายาน มีพระโพธิสัตว์เป็นรูปเคารพสำคัญ และควรทำขึ้นในเรือนพศหนึ่งพันสามร้อยสิบแปด เพราะพบข้อความในศิลาจารึกกล่าวถึงพระโพธิสัตว์องค์หนึ่งไว้ ไม่มีถ้อยคำพรรณนาใดๆจะกล่าวถึงความงามของรูปปั้นหล่อชำรุดงามที่สุดองค์นี้ได้ครบถ้วน เว้นแต่ท่านพุทธทาสภิกขุแห่งสวนโมกขพลารามได้รจนากถาถึงความงามของพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรไว้ในหนังสือ แนวสังเขปของโบราณคดีรอบอ่าวบ้านดอน ว่า ท่านจงพิจารณาดูภาพพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรดูอีกครั้งหนึ่ง ท่านจะเห็นความงดงามของงานศิลปกรรมแบบปาละ นั่นไม่ใช่เพียงเท่านั้น ความมุ่งหมายขององค์การทำรูปอวโลกิเตศวรนั้น เขามุ่งหมายจะให้เห็น การแสดงธรรม ไปในตัวรูปนั้นเองด้วยในเขาหน้าของรูปปฏิมานั้นต้องมีธรรมสามประการเห็นอยู่ชัดเจน คือความเมตตาความสุขความฉลาดกลมกลืนเป็นอันเดียวกันอยู่ ใครอ่านหน้าพระอวโลกิเตศวรออกคนนั้นเห็นธรรมคือเมตตาปัญญาและสันติเป็นอย่างน้อย กรมดำรงทอดพระเนตร พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรปัทมปาณี บนหลังช้าง สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงมหาดไทย ได้เสด็จตรวจราชการตามมณฑลต่างๆทั่วประเทศ และเมื่อเสด็จมณฑลปักใต้ได้เสด็จไปนมัสการพระบรมธาตุที่วัดพระบรมธาตุไชยา ที่อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีและพบรูปพระโพธิสัตว์องค์นี้ ภาพ วัดพระบรมธาตุไชยาอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานี ความตื่นเต้นเมื่อแรกพบครั้งนั้น เป็นเรื่องที่เล่าขานกันสืบมา ดังที่ท่านพุทธทาสได้บันทึกไว้ว่า สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพประทับอยู่บนหลังช้างที่นั่ง สายพระเนตรทอดไปเห็นวัตถุสิ่งหนึ่งวางทิ้งอยู่ข้างทางเสด็จ ท่านพุทธทาสบันทึกต่อไปว่า อวโลกิเตศวรพบที่สนามหญ้าตรงหน้าบริเวณกำแพงพระบรมธาตุออกไป สมเด็จกรมพระยาดำรงเสด็จมาพบด้วยพระองค์เอง ผู้ที่เคยเป็นเจ้าหน้าที่ในเวลานั้น เล่าให้ข้าพเจ้าฟังว่าท่านทอดพระเนตรเห็นตั้งแต่บนหลังช้าง ช้างยังไม่ทันจะทรุดตัวลงอย่างเรียบร้อย ท่านรีบลงมาอย่างกะว่าจะหล่นลงมา ตรงไปอุ้มรูปนี้ขึ้นด้วยพระองค์เอง นี่แสดงว่าท่านเป็นนักศิลปกรรมและนักโบราณคดีเพียงใด ตำแหน่งที่ทรงค้นพบพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรปัทมปาณี นั้นสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ทรงบันทึกไว้ในจดหมายระยะทางไปตรวจราชการแหลมมลายูรศ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เมื่อคราวพระองค์เสด็จไปยังวัดพระบรมธาตุไชยาว่า นอกกำแพงชั้นนอกทิศตะวันออกเฉียงเหนือ มีโบสถ์พราหมณ์พระพุทธปฏิมากรและรูปต่างๆ คือรูปพระโพธิสัตว์รูปพระอิศวรซึ่งพระเจ้าน้องยาเธอเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยได้ให้นำไปเก็บไว้ที่กรุงเทพมหานคร และในแผนผังวัดพระบรมธาตุไชยาที่ทรงวาดไว้ มีกรอบสี่เหลี่ยมเล็กๆ อยู่ใกล้กับวิหารพระศิลาแดงสามองค์ซึ่งอาจารย์มานิตวลิโพดมสันนิษฐานว่านี่อาจจะเป็นตำแหน่งที่ท่านระบุว่าเป็นจุดที่ค้นพบรูปพระโพธิสัตว์ก็เป็นได้ ในหนังสือ แนวสังเขปของโบราณคดีรอบอ่าวบ้านดอน ของท่านพุทธทาสยังเล่าไว้อีกว่าเมื่อสมเด็จกรมพระยาดำรงได้ค้นพบเทวรูปองค์นี้แล้วก็นำเข้าถวายพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่กรุงเทพมหานคร และความงดงามของเทวรูปก็ทำให้ตื่นเต้นกันยกใหญ่ ภาพ แผนผังวัดพระบรมธาตุไชยาสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ทรงเขียนไว้ หมายเลขหนึ่งคือตำแหน่งที่น่าจะเป็นจุดที่พบพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร เมื่อพาเข้าไปกรุงเทพแล้วถึงวันที่สมเด็จกรมพระยาดำรงจะต้องเข้าประชุมเสนาบดีตามปกติ ซึ่งมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าทรงเป็นประธานในที่ประชุมสมเด็จกรมพระยาแกล้งเสด็จสายไม่น้อยกว่า สามสิบ นาทีถึงกับสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบ่นไม่พอพระทัยและกระสับกระส่าย และทรงบอกนะว่าไม่เคยพลาดเวลามาสายเลย ครั้งสมเด็จกรมพระยาไปถึงมีมหาดเล็กอุ้มอวโลกิเตศวรสำริดองค์นี้ตามไปด้วย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจ้องอย่างตื่นเต้น และตรัสด้วยความตื่นเต้นว่า อะไรของเธอเธอดำรง คือว่าวันนั้นเลยไม่ต้องประชุมข้อราชการ กลายเป็นเรื่องชมและวิพากษ์วิจารณ์รูปประติมาอวโลกิเตศวรสำริดองค์นี้กันเสียจนหมดเวลา จากนั้นพระโพธิสัตว์องค์นี้ก็ถูกเก็บรักษาไว้ภายในพระบรมมหาราชวัง จนกระทั่งพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เจ็ดพระราชทานให้นำมาตั้งแสดงที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ พระนคร พระโพธิสัตว์องค์ใด คำถามภายหลังการค้นพบ ปัญหาที่ตามมาภายหลังการค้นพบ คือเทวรูปองค์นี้เป็นรูปของพระโพธิสัตว์องค์ใด นักวิชาการทั้งหลายได้ลงความเห็นร่วมกันว่า เทวรูปองค์นี้เป็นรูปของพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร ในคติพุทธศาสนามหายานนับถือและให้ความสำคัญกับพระโพธิสัตว์มาก เชื่อกันว่าพระโพธิสัตว์เป็นผู้ที่บำเพ็ญเพียรและประพฤติธรรมจนสามารถเข้าสู่นิพพานได้แล้ว แต่ด้วยความเมตตาจึงไม่เสด็จไปสู่นิพพาน ยังคงโปรดสัตว์โลกทั้งหลายเพื่อให้พ้นจากสังสารวัฏ แล้วจึงจะเสด็จสู่นิพพานเป็นองค์สุดท้าย จำนวนของพระโพธิสัตว์มีมากมายดุจเม็ดทรายในมหาสมุทร เช่นพระโพธิสัตว์วัชรปาณี พระโพธิสัตว์ปัทมปาณี พระโพธิสัตว์วิศวปาณี และอื่นๆ แต่องค์ที่สำคัญยิ่งใหญ่และมีผู้นับถือแพร่หลายที่สุดคือ พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรเป็นเทพที่ทรงไว้ซึ่งความเมตตากรุณา ต้องการนำพามวลมนุษย์ไปสู่นิพพาน สัญลักษณ์สำคัญของพระองค์คือรูปจำลอง พระอมิตาภะ หรือพระพุทธเจ้าปางสมาธิประทับนั่งอยู่บนยอดมงกุฎในสมัยศรีวิชัย นับถือพระโพธิสัตว์องค์นี้อย่างแพร่หลาย และได้พบรูปพระโพธิสัตว์องค์นี้หลายองค์ในคาบสมุทรภาคใต้ รวมทั้งบริเวณเกาะสุมาตราเกาะชวาในอินโดนีเซียด้วย แม้จะทราบว่าเป็นพระโพธิสัตว์องค์นี้ แต่ก็ยังติดขัดว่าทรงแสดงปางอะไร เพราะพระกรหักหายไปทั้งสองข้าง จึงเรียกกันแต่เพียงว่าพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรเท่านั้น ด็อกเตอร์ พิริยะไกรฤกษ์เป็นผู้อธิบายว่าพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรองค์นี้ น่าจะเป็นพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรปัทมปาณี หมายถึงอวโลกิเตศวรผู้ถือดอกบัว โดยอาศัยหลักฐานสำคัญ คือจารึกหลักที่ ยี่สิบสาม พบที่วัดเวียงอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีสลักขึ้นในปีพ.ศ.
หนึ่งพันสามร้อยสิบแปด ข้อความในด้านที่หนึ่งกล่าวถึงพระเจ้ากรุงศรีวิชัยทรงสร้างปราสาทอิฐบูชาเทพสามองค์ว่า พระเจ้ากรุงศรีวิชัยผู้เป็นเจ้าแห่งพระราชาทั้งหลายในโลกทั้งปวงได้ทรงสร้างปราสาทอิฐทั้งสามหลังนี้เป็นที่บูชาพระโพธิสัตว์เจ้าผู้ถือดอกบัวคือปทุมปานิพระผู้ผจญพระยามารและพระโพธิสัตว์เจ้าผู้ถือวชิระคือวชรปาณี ปราสาททั้งสามนี้งามราวกับเพชรในภูเขาอันเป็นมลทินของโลกทั้งปวงและเป็นที่บังเกิดความรุ่งเรืองแก่ไตรโลกพระองค์ได้ถวายแก่พระชินราชประกอบด้วยพระสิริอันเลิศกว่าพระชินะทั้งหลายซึ่งสถิตอยู่ในทศทิศ ข้อความดังกล่าวสอดคล้องกับคัมภีร์มัญชุศรีมูลกันปักซึ่งรวบรวมขึ้นระหว่างพ.ศ. หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ กล่าวว่าพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรทรงมีฐานะเป็นหัวหน้าของเทพในกลุ่มดอกบัวซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของวิธีการที่จะนำไปสู่ปัญญาและโพธิญาณในขณะที่พระโพธิสัตว์วัชรปาณีทรงเป็นสัญลักษณ์ของปัญญาและพระพุทธเจ้ามหาไวโรจนะทรงเป็นสัญลักษณ์ของพระโพธิญาณ ความเชื่อนี้ทำให้มีการบูชาเทพทั้งสามองค์ร่วมกันเช่นที่จันทิเมนดุตอในชวาภาคกลางได้ทำรูปพระพุทธเจ้ามหาไวโรจนะไว้ตรงกลางเบื้องซ้ายเป็นรูปพระโพธิสัตว์วัชรปาณีและเบื้องขวาคือพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรสองกร นามว่าปัทมปาณีทรงถือปัทมะหรือดอกบัวในพระหัตถ์ซ้ายพระหัตถ์ขวาแสดงปางประทานพร พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรปัทมปาณีที่พบ มักจะเป็นรูปประทับยืนเช่นเดียวกับรูปพระโพธิสัตว์ปัทมปาณีอีกองค์อื่นที่พบทางภาคใต้และพบว่ามีเทวรูปพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรที่เคอร์กิเออร์ทางตะวันออกของอินเดียมีลักษณะคล้ายคลึงกันมากที่สุด แม้ว่าเทวรูปองค์นั้นจะมีสี่กรแต่ก็เป็นไปได้ว่าพระโพธิสัตว์องค์ที่พบที่ชัยยาจะมีลักษณะคล้ายกันคือประทับยืนตรีพังค์พระหัตถ์ขวาแสดงปางประทานพรพระหัตถ์ซ้ายถือดอกบัวและบนพระเศียรมีรูปพระธยานิพุทธประทับนั่งขัดสมาธิ ภาพ ซ้ายพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรปัทมปาณีพบที่อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีขวาพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรสี่กรพบที่เคอร์กิเออร์ทางตะวันออกของอินเดียซึ่งมีการสันนิษฐานว่าพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรปัทมปาณีที่พบที่ไชยาหากอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ก็น่าจะมีลักษณะใกล้เคียงกัน งามที่สุดในสยามมาแต่ไหน ใครสร้างด้วยลักษณะที่งดงามแสดงฝีมือช่างชั้นสูงทำให้ผู้สนใจหลายท่าน คิดว่าพระโพธิสัตว์องค์นี้เป็นของที่นำเข้ามาจากต่างประเทศ โดยเฉพาะจากประเทศอินเดีย ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ผาสุกอินทราวุธอดีตคณบดีคณะโบราณคดีมหาวิทยาลัยศิลปากรอธิบายถึงเรื่องนี้ว่า ไม่น่าจะเป็นของที่นำเข้ามาจากอินเดีย เพราะอินเดียที่ร่วมสมัยกันคือนาลันทา จะเก่งเรื่องสลักหินมากกว่าหล่อสำริด พระโพธิสัตว์องค์นี้เป็นศิลปะศรีวิชัย อิทธิพลชวาภาคกลางและพบที่ไชยาซึ่งเป็นศูนย์กลางสำคัญของอาณาจักรศรีวิชัย ในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด แต่ในประเด็นที่ว่าจะมีการหล่อที่ไหนนั่น ยังไม่มีการค้นพบหลักฐานชัดเจน เพราะยังมีการขุดค้นทางภาคใต้ไม่มากนัก จากหลักฐานที่พบในปัจจุบันจึงบอกได้แต่เพียงว่า เป็นเทวรูปที่มีอิทธิพลศิลปะชวาภาคกลาง ซึ่งอาจเป็นได้ว่ามีการหล่อขึ้นที่ไชยาเลยก็ได้ เพราะได้พบพระโพธิสัตว์สำริดฝีมือดีเช่นนี้ที่ไชยาอีกหลายองค์ ภาพ ซ้าย สำเนาจารึกหลักที่ ยี่สิบสาม ด้านที่หนึ่งกล่าวถึงพระเจ้ากรุงศรีวิชัยทรงสร้างปราสาทอิฐสามหลัง เพื่อเป็นที่บูชาพระโพธิสัตว์เจ้าผู้ถือดอกบัว คือปัทมปาณี พระผู้ผจญพระยามารและพระโพธิสัตว์เจ้าผู้ถือวชิระ คือวัชรปาณี ขวาบน ซากสถูปวัดแก้วที่เมืองไชยา โบราณ อาจเป็นที่ประดิษฐานพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรแต่เดิม ขวาล่าง ซากสถูปวัดหลงที่เมืองไชยา โบราณ อาจเป็นที่ประดิษฐานพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรแต่เดิม ส่วนผสมของโลหะก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดข้อโต้แย้ง เพราะผลการวิเคราะห์ของกรมทรัพยากรธรณี ปรากฏว่าประติมากรรมสำริดที่พบบนแหลมมลายูนั้น ส่วนผสมส่วนใหญ่เป็นทองแดงมีดีบุกผสมอยู่เพียง เจ็ดจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ทั้งที่ดีบุกเป็นสินแร่ที่มีมากบนคาบสมุทรมลายู จึงอาจเป็นไปได้ว่า ประติมากรรมเหล่านี้ถูกนำเข้ามาจากอินโดนีเซีย ซึ่งดอกเตอร์ ผาสุกมีความเห็นว่า แต่ถึงแม้จะมีการหล่อขึ้นที่หมู่เกาะชวาหรืออินโดนีเซียก็ไม่เป็นปัญหา เพราะในอดีตเป็นพื้นที่ของอาณาจักรศรีวิชัยเช่นเดียวกัน เราต้องนึกถึงภาพอาณาจักรในอดีตเป็นหลัก ไม่ใช่เส้นเขตแดนอย่างในปัจจุบัน ข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไรนั้นยังคงเป็นประเด็นที่นักวิชาการจะต้องค้นคว้าและถกเถียงกันต่อไป แต่สิ่งสำคัญคือการค้นพบพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรปัทมปาณี องค์นี้ที่ไชยาเป็นประจักษ์พยานถึงความเจริญรุ่งเรืองของรัฐที่ชื่อศรีวิชัย ในคาบสมุทรภาคใต้จนสามารถสร้างสรรค์ผลงานที่งดงามทรงคุณค่าได้เช่นนี้